สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้า kobelco sk120-1 หรือว่าเจ้า Mark 3 เล่นตอยูคาพี่น้องโอ้ เหลือโตนนี่ คนขับก็ FC ชาติเจริญทรัพย์ครับ เมื่อคืนสายตรงหนักไปหน่อย เช้าก็ <laughs> ถอนต่อพี่น้อง โอ้เป็นดินภูเขาแถวนี้12 ปีครับซื้อเก่านอกมา นี่ครับตอยูคานี่ ถือว่าเอาออกยากมาก ต้องใช้แรงเยอะครับโอ้ ไม่ออกพี่น้องไม่ออก ลักษณะการ ดึงตอยูคาก็จะส่วนใหญ่จะใช้ ปุงกีเฉพาะทางนะครับปุงกีเล็กๆ2 ฟัน3 ฟันพอ ตีนี่ไร่ละ 2,500 3,000 นะครับ ถ้าลักษณะนี้ครับโอ้ กว่าจะได้ตอหนึ่งนี่ใช้เวลาครับ ตอ4ตอ5เสร็จเลย อันนี้น่าจะตอ2ครับ นี่ครับ รากไม่เยอะแต่ว่าเหนียวหนึบเลย ยูคาลิปตัส โอ้ K3V63 ครางนะครับงานนี้ โอ้ 4BD1 4สูบเทอร์โบ มีก้อนหินด้วย ฮึบ คนขับนี่ จ้างวันละ700นะครับถือว่ารายได้ดีเหมือนกัน700แล้วก็มีอาหารการกินเลี้ยงข้าวฟรีเท่าแก่เลี้ยงเอง โอ้มีใบแท็กหักไปนิดนึง นี่ครับประมาณ60 เซน ดูอีกมุมหนึ่ง โอ้12 ปี 12 ปีก็ได้12 ล้านเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เอาสัก5-6 ล้านก็พอ ครับเคลียริ่ง ตรงนี้จะถมครับจะถมเพิ่มอีก มันมีก้อนหินเยอะถ้าใช้รถไถก็จะไม่ได้ครับ งัดไปเรื่อยๆ ตีไปเลยครับคันนี้เจ้า Mark 3นี่12 ตันครึ่ง โอ้ก้อนหินไหลกรอแคลแท้ ก็ เอาให้พี่น้องได้ชมกัน รถขุดขนาดนี้ถ้าเรา มีเงินซื้อนะครับ ก็ใช้รับจ้างทั่วไปก็อยู่ได้พี่น้อง แต่ต้องซื้อเทรลเลอร์10 ล้ออีกคันหนึ่ง โอ้ มีประมาณเป็นสิบครับตอยูคาเนี่ย เสียเวลาประมาณสักอีกชั่วโมงหนึ่งครับน่าจะจบ ห้ามฝังครับห้ามฝัง ฝังเดี๋ยวมันงอกมาอีก มีโหลดครับมีโหลด โอเค ค่อยๆแซะไป ก็12 ปีนี่ซื้อมา ล้านกลางๆนี่ก็ถือว่าแพงนะครับสมัยก่อน ถือว่ารถแพงอยู่ ปัจจุบันก็ยังแพงอยู่ครับ โดยเฉพาะ Mark 3นี่แพงมาก Mark 2 Mark 3โอ้ สายงัดแล้วครับ เขาเขียนว่า kobelco ยูตานิ ยูตานิ รถขุดยูตานิก็มีนะพี่น้อง แต่ไม่ค่อยเจอวันนั้นผมไปจันทบุรีเจอจอดข้างทางอยู่ครับไม่รีวิวไม่ทัน จอดทิ้งเลย <laughs> ยูตานิ บูมก็ปะนะครับมีการปะไม่เป็นไร ถามเจ้าของถามเสี่ยเล็กว่าขายไหมไม่ขายครับ ตัวนี้ถ้าขายก็สบาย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 ครับ50 60 70ท่านใดต้องการรถไปทำงานนะครับ คุณ เคลียริ่งป่า หรือว่าจะขุดคลอง ขุดสระถมที่นะครับแถวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ก็สอบถามได้เสี่ยเล็กครับ 080 795 5349 นะครับ หรือว่ากำนันพิชา 089 628 2394 รถขุดในตำนาน โอ้ รองเท้าหลุดเลยพี่น้องผ้าใบ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 จบด้วย kobelco SK 120-1 หรือว่าจะ Mark 3 12 ตันครึ่งครับ ใบแท็ก 60 เซน roller 6 ตัว carrier 1 ตัว พื้นที่อยู่ที่ 0.55 ลูกบาศก์เมตร ใช้เครื่องยนต์อิสุ 4 สูบเทอร์โบ Direct Injection 4BD1 ครับ ปั๊มคาวาซากิ K3V63 Made in Japan <laughs> อาร์มยาวพิเศษ ลองไปหาดูศึกษาดูพี่น้องนะครับ ถือว่ารายได้ดีเหมือนกัน ทุกอาชีพมีข้อดีข้อเสียนะครับงั้นเราต้องบริหารจัดการดีๆฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ